รู้หน้าที่ทุกคนเลยนะ รู้หน้าที่ทุกคนเลยนะ โอ้ โอ้ ไหน ไหน XO ก่อน XO ก่อน XO เร็ว เอ้ย ยังไงล่ะ สั่งง่าย เออ ฮะ XO XO ยังไง ยังไง ยอแม่ ยออ้อนแม่เหรอ ยออ้อนแม่เหรอ ฮะ มันยออ้อนแม่ทุกวันเลยนะ ฮะ ทุกเช้าต้องตื่นมา XO ให้มีแม่ ยังไง ยังไง โอ้ ซบ ซบ โอ้ คาง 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 XO ยัง XO ยัง โอ้ โอเค โอเค เกาให้ เกาให้ โอเค โอเค โอเคแล้วเนาะ ยายขามรอวะ อ่ะ ไปถึงคิวยายขามบ้าง นะ อ่ะ ไป ก้ม อึ๊บ XO ด้วย ยายขามคนสวย หางสวยเชียววันนี้ หางฟูดีจัง แต่ว่าตูดก็เหนียวอีกแล้วนะ เนี่ย เหนียวมาละ อร่อยไหมยาย ยายปั่นให้ดูสักรอบได้ไหมยาย มาครับ ปั่นๆ หน่อย <laughs> ไม่แกล้งหรอกนะ กินเลย อร่อย อร่อย ดูยาย มีสองอย่างนะ วันนี้มีกีวีกับแก้วมังกร ยายชอบแก้วมังกรนี่หว่า เดี๋ยวแม่ซื้อให้อีก กินง่ายดีใช่ไหม สาลี่ปั่นไม่ค่อยกินเลย <laughs> นี่ก็ยังไงก็ยังมีขนมให้อยู่นะ นี่ เอาไป กินนะ แม่ต้มน้ำร้อนไว้ ยายขามคนสวย ขาม